สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก สองสี่ นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนแบบท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามในสาย ซี ครับใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับสิทธิ์ลักษณ์ปอไผ่แดงครับพบกับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับสิทธิ์ลักษณ์ปอไผ่แดงครับหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดแพร่นะครับสิทธิ์ลักษณ์ตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับเป็นมวยเปิดเกมนะประเภทเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงบูดุดันครับประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยปอไผ่แดงนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับหรือว่าเจ้านิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนครับนักชกจากจังหวัดนาราธิวาสนะครับนิวปกรณ์ตอนนี้ก็เป็นมวยฝีมือสูงยาวนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทตั้งรับจับทางเตะพับเตะขาครับในก็มีไล่แขนแทงสู้นะจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่สอโชคมีชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับเป็กปตททองทวีครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สามธันวาคมนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สามนะครับในสาย ซี นะครับใครแพ้ตกรอบทันทีใครชนะก็ไปลุ้นกันต่อนะครับสิทธิ์ลักษณ์ปอไผ่แดงนี่ประเภทหัวจิตหัวใจดีนะเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมนะครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับตอนต้นนี่หนักแรงครับแต่ว่าไปปลายนี่มียุบมีแผ่วนะสำหรับทางของสิทธิ์ลักษณ์นะครับก็ความเป็นมวยก็ยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับในขณะที่นิวปกรณ์นี่ก็ประเภทจอมฝีมือเลยนะครับรูปร่างสูงยาวครับตั้งรับจับทางนะครับทรงมวยสมองมวยนี่ดูดีกว่านะครับดีกรีแชมป์มวยไทยรากหญ้าจากภาคใต้นะครับกระดูกมวยทางภาคใต้นี่ดีมากเลยนะสำหรับทางของเจ้านิวปกรณ์นะครับคู่นี้ก็ใครแพ้ตกรอบเลยนะครับใครชนะก็ไปลุ้นต่อนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบ นิวปกรณ์สโชคมีชัยครับดูว่าจังหวะฝีมือทรงมวยความเป็นมวยดูดีกว่านะครับรูปร่างทรงชกก็ดูได้เปรียบครับตั้งรับจับทางถ้าต้นๆนะครับไม่พลาดโดนหมัดของเจ้าสิทธิ์รักนับน็อกเมาหรือว่ามีอาการไปก่อนนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยดูดีกว่านะครับคู่นี้ไม่น่าจะพลิกนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับชอบนิวปกรณ์สโชคมีชัยครับความเป็นมวยดีกว่านะครับกระดูกมวยดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะสิทธิ์รักปอไผ่แดงไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการออกชอบไปที่นิวปกรณ์นะครับ คู่ที่สองของรายการครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามในสาย C ครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายทันทีนะครับเป็กปตททองทวีครับพบกับยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ เป็กปตททองทวีครับหรือว่าเจ้าเป็กเพชรสมนึกครับหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรยี่สิบปีจากจังหวัดยโสธรนะครับเป็กตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในปั้มตีครับคว้าคอล็อกคอปั้มรัดมัดตีวงในแข็งแกร่งครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนนิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดสุโขทัยนะครับยอดนาทีตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวาในก็มีไล่แขนแทงสู้นะดักเตะดักแทงอาวุธหนักแรงครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่พดุงชัยมวยไทยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนสิทธิ์รักปอไผ่แดงครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนเลยนะครับใครแพ้ก็จะไปเจอกับผู้ชนะในคู่ที่หนึ่งนะครับเจ้าเป็กนี่ก็เป็นมวยเข่านะเป็นรุ่นพี่ครับประเภทวงในเหนียวแน่นนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับเป็นมวยตัวเล็กแต่ว่าแข็งแรงมากนะครับสำหรับทางของเจ้าเป็กนะครับในขณะที่ยอดนาทีนี่ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับประเภทนอกได้ในดีนะครับไฟล่าสุดนี้ชนะมาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็สดบทเก่านะสดนี่อยู่ที่ยอดนาทีครับเก๋ากระดูกดีนี่ก็ต้องดิ้นด้าของเป็กนะครับรูปร่างชกชกนี่น่าจะใกล้เคียงกันนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เป็กปตททองทวีครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยจะดูดีกว่านะครับรูปร่างช่วงชกใกล้เคียงกันนะดีต่อที่โดนต่อโดนนะครับดูว่ากระดูกประสบการณ์ครับของเจ้าเป็กเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับยอดนาทีนี่การผ่านมวยเป็นรองเยอะนะครับวันนี้มาเจอของแข็งเลยนะครับดูว่ายังไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับชอบเป็กปตททองทวีครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่เป็กปตททองทวีนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับพบกับมังกรบูมเด็กเซียนในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรยี่สิบสามปีจากจังหวัดลำพูนนะครับเพชรมงคลตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับประเภทเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกอันตรายเข่าในเหนียวครับเก๋าเกมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นมังกรบูมเด็กเซียนครับหรือว่าเจ้านินมังกรอสบายแท้ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับยี่สิบสามปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมังกรตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหมัดหนักศอกแรงมีลุ้นนับน็อกเลยนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็ไปแพ้คะแนนครับให้กับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่วันลุมพินีเมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะเพชรมงคลนี่ก็เป็นมวยขวาครับเตะต่อยแรงเขาในเหนียวกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับล่าสุดนี่ถือว่าชกไว้ดีมากนะครับไปแพ้เจ้าเพชรน้องเหนยนะแต่ว่าชกไว้ดีอะนะครับในขณะที่มังกรนี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงครับซ้ายนับขวาน็อกนะครับช่วงหลังนี่ก็จะไปชกในรายการวันนะครับฟอร์มการชกก็ดูว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับเจ้ามังกรนะครับ ก็ถือว่าน่าดูมากนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะเป็นมวยอาวุธหนักแรงทั้งคู่นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับดูว่าช่วงหลังนี่สภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับวงนอกก็มีลูกหนักนะเตะขวาต่อยขวาวงในก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงอะนะครับเบียดไปเบียดมาทีต่อทีเกมยาวๆนี่ผมชอบไปที่เพชรมงคลนะครับดูดีกว่านิดๆครับวันนี้น่าจะเอาชนะธนาของมังกรบูมเด็กเสียดไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยครับพบกับเมฆพลันชัยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยครับหรือว่าเจ้าก้องภพวอสุขสันต์นะครับหรือว่าเจ้าก้องภพสอเพชรจำรัดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับสิบแปดปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก้องภพตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงนะหมัดสวนศอกสวนแรงครับวงในปั้มรัดมัดตีเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะสำหรับธนาของเจ้าก้องภพนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายทหารกองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนจอร์จคาราบาวครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเมฆพลันชัยครับหรือว่าเจ้าเมฆชูทางด่วนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับสิบเก้าปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าเมฆตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทตั้งรับจับทางครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกสับศอกสวนแรงครับเป็นมวยที่มีนาทีทองดีเลยนะครับประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้น็อกยกสองให้กับเอกลักษณ์วอเทคโนหลวงปู่สวงครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มวยเข่ากับมวยฝีมือนะครับซ้ายกับขวาเลยนะครับกองภพนี่ก็แชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสองครับประเภทมวยเข่าครบเครื่องอะนะครับสูงยาวเข่าดีอาวุธหนักแรงแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะสำหรับทางด้านของกองภพนะครับ ในขณะที่เจ้าเมฆนี่ก็ประเภทฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายตั้งรับจับทางหน้าเสือดีเลยนะครับช่วงหลังนี้สภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเจ้าเมฆนะแพ้น็อกมาสองไฟติดเลยนะครับแล้วก็หายไปนานด้วยนะครับก็ดีคนละแบบนะสำหรับมวยคู่นี้ครับได้เสียแน่นอนนะครับชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับดูว่าช่วงหลังนี้สภาพร่างกายของก้องภพนี่เขาจะดีกว่านะครับมีรายการชกอยู่สม่ำเสมอนะครับ จังหวะฝีมือต้นๆอาจจะเป็นรองครับชื่อมวยชั้นมวยนี่อาจจะเป็นรองนะแต่ว่าได้ลูกสดได้ลูกแข็งแรงนะครับเจ้าเมฆนี่ช่วงหลังดูว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็หยุดไปนานด้วยนะครับ ออกรองนะครับไปที่ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรชัยโยครับดูว่าสภาพร่างกายดีกว่านะครับเบียดไปเบียดมาไปไปครับวันนี้จะพลิกเอาชนะธนาของเจ้าเมฆพลันชัยไปได้นะครับระวังศอกให้ดีๆนะครับไม่พลาดโดนศอกแตกนับน็อกไปก่อนนะครับออกรองไปก่อนนะครับที่ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับเป็นมวยฝีมือนะตั้งรับจับทางนะครับรูปร่างช่วงชกดูได้เปรียบนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยดูดีกว่านะครับแล้วก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอโชคมีชัยด้วยนะครับหรือว่ามาตรฐานความเชื่อถือนี่จะดูดีกว่านะครับได้เปรียบทุกอย่างเลยนะครับถ้าไม่ใช่มวยรอบนี้คู่นี้ยังชกกันไม่ได้นะครับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่นิวปกรณ์เหมาะรวมใจเพื่อนนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ